ชื่อนายประเสริฐแดงฉ่ำ บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดทับหก หมู่หนึ่ง ตำบลสารแดง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง วันนี้จะมาสอนทำตะกร้อสอยผลไม้ มีอุปกรณ์การทำดังนี้ หนึ่ง มีด สอง เลื่อย สาม ค้อน สี่ ตะปู ห้า กระดาษทราย หก กะลาเทก เจ็ด น้ำมันสน แปด แปรงทาสี เก้า ไม้ข่อย ทำโครง สิบไม้ไผ่สิบเอ็ดเชือก ไนล่อน สิบสองลวด มีข้อตอนทำดังนี้ ไปตัดสามาตาม ในสวน ไม้ข่อย เอามาตากแดด แล้วก็ดัด แล้วก็ดัดแล้วก็ตากแดดให้แห้ง แห้งแล้วก็ใส่สปริง พอใส่สปริงแล้วก็เจาะ เจาะรู ลวดพอพอแห้งแล้วก็เจาะรู เจาะรูก็เสียมเสียมไม้ไผ่ ใส่รู ใส่รูแล้วก็โค้ง พอโค้งไม้แล้วก็เอาลวดใส่ ใส่ตามรูนี้นี่ นี่นี่ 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 เสร็จแล้วก็ พอเขาลวดโค้งหมดแล้วก็ใส่ ซี่ ใส่ซี่ ใส่เรื่อย ให้ ให้ได้สิบซี่ พอพอใส่ซี่เสร็จแล้วก็ ถากเอาเชือกนี่ถาก พอผูกกึ่งกลางก่อนถากลงข้างนี้นี่ถากลงข้างนี้ ใส่ใส่ตามรูนี่เสร็จแล้วก็มาใส่นี่ ฟันล่าง ถากเชือกเสร็จ ใส่ฟันบน ถากเชือกเสร็จ เสร็จ พอเสร็จแล้วก็เอาไปสอยมะม่วง <coughs> ถ้าใครสนใจจะทำตะกร้อ สอยผลไม้ ยินดีสอน โดย โดยให้
ติดต่อ ติดต่อ ติดต่อ
ติดต่อติดต่อ
อ๋อติดต่อ โดยให้ติดต่อกับผู้ใหญ่
ตามศักดิ์ชื่อผม
การสักได้ สามารถ นำไปทำเป็นอาชีพได้ โดยขายอันละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นทุน <coughs> ต้นทุนไม่มีอะไรมาก ที่ซื้อก็มีลวดเชือก ส่วนไม้ข่อยและไม้ไผ่ หาได้ ตามข้างบ้าน
เออ